อย่าเป็นไรนี้อย่าบุญบนอยู่
โอ้
ครอบครัวใหญ่ เขามีสองผู้เมียอย่าเอาไปไทยหลักแล้วหาเงินอยู่ไทยหลักแล้ว
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิดกูสู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีตำ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะโอ้ฝนตกฝนรินอากาศร้อนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยอ่าในณตอนนี้บ่าวยาวอยู่เฮือนซานน้องส้มโอเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่ามาในรอบนี้เพิ่นก็ อ่าก่อหรือว่าเทคาน เนาะตอนนี้สร้างเพิ่นก็กลับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเพอฮอดเวลาเพิ่นเมื่อแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวอัปเดตเบิ่งให้อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วในขั้นตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อฝากใส่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปต่อไปเนาะขอขอบคุญขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเนาะบ่บ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอเคไปพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ก็คือภาพรวมที่ เพิ่นก่อเนาะห้องนี้สี่ห้องว่าซั่น ห้องโอ้ห้องใหญ่พอสมควรเนาะ อ่ะสบายดีละ
โดยสบายดี
อ๋อ
สบายดี
เพิ่นก่อมื้อใดนี่ลูกล่ะ
ก่อมื้อนี้
ก่อมื้อนี้เลย
โดย
โอ้ ก่อเฮือนก่อซาน
โดย
พี่น้องเอ้ยอ่าสอง สี่ห้องเนาะแล้วก็เทคานแล้วในมื้อนี้อ๋อ ฮ้อนเอ้า
มือท่านเองได้หาพยายามช่วยเสือจะได้
หืมบ่บ่ได้อิงเนาะ อ่า เพิ่นกำลัง
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ภาษาว่าจัดปูนบ่พอ
หืม
ภาษาว่าจัดปูนบ่พอ
ปูนบ่พอ
โดย
เออ เอาพี่น้องเอ้ยเรื่องงบเรื่องรางก็แม่นอยู่นำทางอ่า บ่บุญพุ่นแหละเนาะแล้วว่าแล้วก็ทางกสาบุญเพิ่นพี่น้อง
โดย
ส่วนทางบ่ยาวนี่อ่าในส่วนงาน ส่วนร่วมเพิ่นซ่านนี่ ยังบ่ทันมีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับเพิ่นซ่านน้องส้มโอเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นนี่ก็โอ้หลังใหญ่แล้วก็ ก่อห้องนี่สี่ห้องเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ
โดย้
แสดงว่ามีมี หม้องนั่งมันนี่จะอยู่หม้องนี้เนาะพี่น้อง
โดย
โอ้สี่ห้อง มันก็อยากคับแคบหน่อยนึงพี่น้องเนาะคำว่าสามห้องนี่พอดีงาม สิมีหม้องนั่งแหน่บัดเวลามื้อขึ้นเรือนขึ้นศาลเนาะ
โดย
อันนี้รู้สึกว่ามันคือคับแคบแบบนึงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะแล้วแต่เพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยบ่ยาวก็เอาเขาไปเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเพราะว่าก็แล้วแต่ปัจจัยที่ผู้ใหญ่เพิ่นมอบงานให้ทางอ่าทีมงานเราเฮ็ดนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ากินข้าวกินน้ำแล้วล่ะมื้อนี้
กินแล้ว
ว่าหยังกินมื้อนี้
กินตำบักหุ่งกับขัวไข่
ตำบักหุ่งกับขัวไข่
โดย
โอ้ไผเฮ็ดให้กิน
แม่ย่า
แม่ย่าอีกแล้ว
โดย
บ่เป็นบ่เจ้า
เป็นขน้อยเป็น
เป็นคือบ่ เป็นบ่เจ้าน่ะ
โดย
เอ่อเฮ็ดหยังเป็นแหน่
ตำบักถั่วแล้วก็ขัวไข่แล้ว
ตำบักถั่วและขัวไข่ทอดไข่เป็นบ่
โดย เป็นขน้อย
ทอดเป็นก็
เด็กขน้อยขน้อยทอดมือเช้านี้
ทอดมื้อเช้านี้โอ
โดย้
แกงไก่เป็นบ่
หึ
แกงไก่
แกงไก่
แกงไก่บ่เป็นแกงหน่อไม้เป็นบ่อ่าแกงหน่อไม้ก็บ่เป็นโอ้แนวมักเด้น่ะอ้าฝนตกฝนดินพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้
โดย
พอสร้างเพิ่นเมื่อแต่โดนนะบ่ล่ะ
ถ้ากะสิมือ
หากะเมื่อนี่บ่
โดย
อืมจ้าจ้าหาสิเมื่อว่าซั่นพี่น้อง
โดย
เอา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 นะเอ่อฝนตกฝนดินบล็อกเฮานี่ก็น่าจะบ่พอเด้อพี่น้องเรื่องบล็อกว่าบล็อกนี่ทางทีมงานว่าน่าสิบ่รู้อยู่แล้วว่าจั่งใดก็บ่พออยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแค่ว่าสั่งมาให้เพิ่นเฮ็ดก่อนซื่อๆพี่น้องเนาะเพราะว่าบล็อกนี่เราบ่อยากให้มันถูกน้ำ
โดย
ถูกแดดหลายก็กระแตกเลยพี่น้องเอ้ยบล็อกนี่ไว้โดนหลาย
โดยมันมันแตกมันหักออกจากกัน
เอ้อ มันแตกมันหักออกจากกัน
โดย
อืม
ได้ขน้อยยังอันอันถือเจ็บแหละ
เจ็บยังอะนะมันหลุดถึงมือบ่
บล็อกโดย
มันแตกติ
เด็ก
เอ้าแดงจึ่งครึ่งเลยบาดนี้
เป็นโพรง
<laughs> จนโพงเลยเออเอาพี่น้องเอ้ยเป็นหยังพุ่นละพี่น้องจักหน่อยเนาะอ่ะโอเคสามีแต่ละว่าว่าออกไปป้าก่อนอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซานหน่อยหนึงเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวไปเยี่ยมเบิ่งเฮือนครอบครัวแม่น้องหนิงๆก่อนพี่น้องเอ้ยอ่า
สบายดี
สบายดีหลายสบายดีเนาะอืมนี่เด้พี่น้องเนาะอันนี้คือโครงห้างเนาะสี่ห้องนี่ก็โอ้ยรู้สึกว่ามันสิคับแคบพร้อมแล้วพี่น้องแล้วก็เรื่องค่าลงค่าสร้างมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกเนาะอ่ะไปเยี่ยมไปยามทั้งแม่น้องนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องเอ้ยตัดภาพมากายมาอยู่ครอบครัวแม่น้องนิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยอ๋อหมักถั่วเพราะเพิ่นพอได้เล็ดเด้นี่เป็นดอกไม้เลยพี่น้องหมักถั่วเดะคักๆๆๆนี่ขุดถมบ่เอ้ย
โดยนี่นี่มันโนนแล้ว
โอ้สบายดีเด้อเด้อ
โดยสบายดี
เด้อเด้ออืมมันงามแท้บัดน่ะ
งามได้
อ๋อ
โดย
ถ้าว่าหัวสิงามนี่บ่นี่บ่ฮู้
มู
มันก็ต้องงามติ
ถ้ามึง ถ้ามึงเดือนสิบเอ็ด
อืมไม่หัวแล้วบ่เนี่ย
มีอยู่หัวหน่อย
อืมมึงอะมึงจับกล้องให้บ่ล่ะ
ตัวนี้มันกินได้กัน
มันกินบ่
โดยมันบ้าน
เอาเอา แตกซะเนี่ยคักแท้
อืม
คือมืดวะ
ไม่บ่ล่ะ
ได้ละ
ได้บ่
ได้
อืม มันมันมุกบ่นี่เอ้ย
เลยนี่เป็นหัวเลยหัวแดง
โอ้เป็นหัวใหญ่เลยเนาะ
ๆเลย
จะเขาจะขุดเฮ็ดหยังเลย
<laughs>
เอาขุดเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อ๋อ
ใหญ่แล้วบ่ โอ้พอดีมกเดือนสิบสอง
ฮะ
พอดีเดือนสิบสองน้ำหนาวมก
จะคู่ว่ามันกินตัวนี้
เอ้าเราเคยเห็นเนี่ย
ฮะ
เราเคยเห็นเนี่ยเด็ดหย่อนไปกินแหละ
โอ้
เมื่อน่ะตั้มอย่างมันสิไข่มาก็เอาหย่อนไปกินกับ
เห็นปะ
เลย กินกับข้าว
เอาเป็นหัวแล้วพี่น้องไอ้มันเนาะกำลังพอดีอ่อนๆเลยเนาะ อ่า เป็นได้ถึงเลขถึงเบอร์อยู่บ่
บ่
ถามถึงเลขพี่น้องว่ายาวกัน
บ่ฮู้ตัวสิซื้อ
โอ้ตัวยีซื้อ
เลย
เลขออกวันนี่
เด็กหยัง
บ่รู้
โอ้กัน
<laughs>
โอ้กันเนาะ อ่ะ ไอ้จับเองเนาะ สบายละ คนงามเนาะโดย
สบายดี
อ่าพากันปรับหนาดินพี่น้องกันเนาะ
โดย
ถ้าพ่อบ่ได้มาบ่
บ่ได้มาไปเวียก
มาไปเฮ็ด
อืม เราต้องไปเรียกตลอดแล้วเราเนาะ
แล้วอยากมาอยู่ผันหมู่บ่พาผัก
อ๋อเอา
แล้วก็เมื่อยกันไปคู่มือคู่มือวันถิดก็บ่ได้ผัก
เฮ็ดเวียกก่อนนั่นแหละมีเวียกเฮ็ดกันเนาะ
อยากมาอยู่แล้วว่ะ
อืม
มือหน้าก็ขาดคาบหนึ่งมือหันไปถอนถอกรถเด้ถอกหัวรถ
โอ
ไปไปปิ้ดเนาะปิดรถปิดเนาะหัวรถ
ตรวจรถ
อืมอืมอืม พากันได้ยังกินข้าวแลงจังมื้อนี้
ยังบ่มี
ยังบ่มีหยังเลย
โดย
วางแผนว่าสิมีหยัง
เจ้าสิกินหยังเนาะ ลวกหมี่
<laughs> ขัวมี โอ้
ยังสิกินหยัง
นี่ก็ตลาดทางเมืองนี่เด้ตลาดแลงบ่มีบ่
ตลาดแรงก็มีแต่ซี้นหมู
โอ้ชิ้นหมูนะ
กินหลายบ่ได้
เจ้าเขาตั้งทรงบ่เจ้าน่ะ
บ่ฮู้ เฮากินแล้วมันเมื่อย
มิน มินหัวบ่
บ่บ่ได้วิน
อ๋อ
มันแหน่นนึกอยู่ บ่ปานใดเด้อเฮาอะ
บ่มักปานใดเนาะ
โดย
แกงหน่อไม้จ้ะ
แกงเลยเมื่อคืน
โอ้ มุก
แกงหน่อไม้คืน
มุกปลาซิวเท่านั้นแหละ
บ่มี
เดี๋ยว
<laughs> เมื่อก่อนก็ซื้อปลาซิวมาหมก
เรือมันกินน่ะก้านมันสิเป็นแบบซี้บ่
แม่น
ก้านมันสิเป็นสี
สีอิฐสีเหลือง
อ๋อ
บัดนี้หามันนั่นเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดมันนั่นเฮ็ดแป้ง
อ๋อๆๆ
แล้วก็มีตัวนั้นก็มันกิน
รู้จัก
มันเป็นหัวเลยพี่น้องเอ้ย
โดยอันนั้นก็มันกิน
เป็นหัวแล้ว
โดย
หัวบักใหญ่หนึ่ง
พอดีเดือนสิบสอง
อ
หนาวหนาวหมกมัน
ืม อืมๆๆ อ่าพี่น้องเอ้ย วันนี้ทางสาวบุญมาหาอยู่เนาะ
โดยเพิ่นมาอยู่
อืม ปรับหน้าดินพี่น้องเอ้ยแปลนได้เติบบ่ได้หายัง
อ้าแม่มัน เอ้าคือมีมัน
เอ้า
คือมีมันแม่นบ่มันมันบ่
มัน
มัน
เอ้าคือมีมันอยู่นี่
เอ้ายัน
เด้
นี่
โอ้ยอันนั่นเก่ามันเอาเบิ่งไง
คุณละมึง
ขุดอีกด้วยล่ะ
นี่ไปแล้ว
ต่อเก่ามันเด้
เออเด็กเป็นหัวเนาะ
เออ
เป็นหัว
หม้องปลูกมันก็มีมันเนาะ
ป้าปลูกมันแก้วได้เนาะค่ะอะไร
เนาะคักเลยปลูกมันเกี่ยวพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าเด้อฝนตกเช้าบัดเอ้าบาดนี้พี่น้อง
มือก่อนมาขุดโพนตัวนั้นแล้วแล้ว
โพนอ๋อปรับหน้าดินตัวนั้นบ่ตะกี้น่ะ
โดยได้แล้ว
อ่าเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย
มันจะก็มีแหละ
ถือว่าคักเด้เนาะพี่น้องอันดินเรานี่ไร่มันนำพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ของแถมพร้อมเออแล้วก็มื้อได้เนาะ
ใส่ของแถมพร้อม โดยจะได้ก็มาแล้ว
อืมมื้อใดสิสิวางแผนจะได้มาอยู่พี่น่ะ
เออพังเบิ่งเลยได้บอลอยู่บอลผักบอลเช้าจังมา
อ๋อ
ห้าวมือได้ก็ได้ดอกเฮา
บ่ได้ยากติ
โดยบ่ยาก
อืม
โอ้ยได้ดินฉันก็ดีใจแล้ว
ถึงสิบ่ได้เรือนก็ตามบ่
แม่
อ่าแต่ว่าเห็นหมู่
นอนรับแล้วบัดนี้
เห็นหมู่จั่งมีไร่เราก็คิดอยากไร่คือกันแหล้วเนาะ
อยากได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ค่อยไปค่อยมา
อ๋อ
คันเฮาเองอยู่บ่จักว่าจักปีสิบสามปีเฮาก็ยังบ่เคยได้ปานนี้
โดยโดย
อันนี้เฮาได้ส่ำนี้เฮาก็ขอไปขอมาขอเฮ็ดขอไป
โอ้โดยโดยพอได้มาซนอันว่าซนอันว่ากระตูบเลานี่แหละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้เนาะพอได้มากิน
บัดนี้เฮาได้ดินเฮาอยู่แล้วเฮาก็นอนก็หลับแล้วบัดนี้
อืม
บ่มีบ่อนคิดแล้วบัดนี้
อย่ากินอย่าคิดหลายเนาะย้านเพิ่นไล่ออกบ่
เลย ยายเพิ่นหลายนี้ยายบ่มีบ่อนอยู่
โอ
ค้รอบครัวเฮาใหญ่เขามีสองผัวเมียยังเอาไปไทยแล้วก็แล้วหาเงินอยู่ไทยแล้วก็แล้ว
ว่าไงกินอะไรก็ได้เนาะ
แม่น
นอนหม้องใดก็ได้คันมีสองคนน่ะ
คำว่าสองผัวเมียไอ้เฮาครอบครัวเฮาใหญ่มีทั้งลูกมีทั้งแม่เด้
อืม
หลานเฮาหลายไปใช้กันยะ
ภาระหลายไปใช้ยากเด้พี่น้องเอ้ย
แม่นคิดได้ยายเพิ่นไล่นี้ยายบ่มีบ่อนอยู่
โดย
บัดนี้เฮามีดินเฮาเองเลยเขาเพิ่นไล่เฮานี้เขาปลุกตูบอยู่
อืมไผสิบัดนี้เรามานี่ไผสิได้เราไล่ติ
โดย
อ่า
แล้วเฮาก็มาเฮ็ดคอยเฮ็ดคอยสร้างไป
โดยแต่ว่าเสาเรือนเสาซานก็มาเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่มาเด้มาเรียบร้อยแล้วเรื่องเสาเรือนเสาซานก็
โอ้มาแล้ว
อ่าครบบ่ได้เนาะเสานี่เนาะครบเรียบร้อยแล้วบ่
ครบแล้ว
เสาเรือนครัวก็มาบ่
เสาเรือนครัวก็มี
โอ้
สิบห้าต้นรวมเบิดนะ
อืมๆๆอาเจ้าๆ รวมทั้งอันเสาเฮือนครัวนั่นบ่
แม่
เสาเฮือนครัวสาม
สามเสา
เสาเฮือนใหญ่สิบสามบ่
สิบสอง
ไปสิบสองเนาะสิบสองเนาะ
สิบสองเป็นสิบห้า
อ่าๆ อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ยสู้ๆเนาะทางเราก็ได้ ค่อยเป็นค่อยไปนะเอ้ยเนาะ
แม่นคอยเป็นคอยไป
โดย
เฮาก็สิอยากได้ใจเดียวนี้นี่ห่วยมันก็บ่ได้ได้
แม่น
คันเฮาหาเองก็ยังบ่ได้บ่เคยได้
<laughs> ปรับหน้าดินแต่ละมื้อแต่ละมื้อน้ำนี่มันแห้งใสเรียบร้อยแล้วพี่น้องกันเนาะ
โดยใส่แล้ว
คักอยู่คักคักคัก อ่า
งามเนาะ
งามงาม ปรับปรับหน้าดินในช่วงนี้ก็ หน้าฝนมันพอขุดอยู่พี่น้องเลยมันอ่อน
โดย มีกวดสะบันตูนี้ เขาเสียมากวดสะบันสูมันนะ
หึ
น้อยกวดลงนะ เป็นน้อง
มาบุกเบิกตั้งแต่ตอนหกพู้นเด้อพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เอาเพิ่นเอาดินมาใส่ใหม่ตัวเฮือนหลังนั้นบ่
แม่นใส่ไม้เพิ่นสิออกมาอยู่ล่ะ
อ๋อเพิ่นจะมาอยู่แล้ว
โดย
ห่วย
ออกพรรษาแล้วเพิ่นสิมาอยู่เพิ่น
อ๋อเพิ่นจะมาปลุกเลยบัดนี้
โดย
โอ้
เพิ่นกาเนาะ
มีหมู่ใกล้เคียงแล้วซะบัดนี้ <laughs> อ่า
เพิ่นว่ามาติมาอยู่พร้อมกันเพิ่นว่า
เออๆ เพิ่นชวนเจ้าบ่
โดย
โยอยากมาอยู่เนาะ
อยากมาแล้ว
<laughs> แต่มันยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นสิเองไผมาเลยเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นว่าบ่
โดย
อ๋อจะบอกเจ้าของเด้อพี่น้อง อ่าเพิ่นชวนแม่น้องหนิงมานอนนำกันว่าซั่น อยู่นำกันใกล้ๆกัน ทางนี้ท่านจักสินอนสิไสได้นอนตูบนี่เบิดบ่เนี่ย
บ่เบิด
บ่เบิดหรอกเนาะ
หกคน
หกคนเฮ็ดตูบอีกซะ <laughs> เฮ็ดตูบเพิ่มอีก ป้าเอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้
หาคนที่ตกอีกแล้ว
อ่าตกแรงมาแล้วก็เอาบัดนี้ คักๆๆแล้วมาบิดเราเสียหญ้านี่บ่หกเบิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกออกเลยเอ้ยจะบ่ได้หาบ่
มันมีปัญหาเอาขุดแล้วบ่นี่แก
เอาบ่ให้มันออกเลยเด้นำทางน่ะเห็น
เห็นอยู่เขาขาย
เห็นอยู่บ่ นำน่ะเฮ็ดปวกออกแกงบ่เพิ่นว่าแต่ว่ามันดอกน้อยนะเฮ็ดปวกรุ่นนี้
แถวบ่อนเฮาอยู่เฮาไปหา
บ่มีบ่
อันมันออกสุดดีสุดนั้นน้ำล้างเดี๋ยวนี้หายังบ่ได้ไป
อ๋อ
มันออกสุดก่อนสุดค่อยได้ในนี่ดิเมื่อไปหาได้บักลายนะ
อืม แม่นบ่
แม่น
เออ หากแต่ว่าดอกน้อยเด้เฮ็ดปวกรุ่นนี้เนาะ
เฮ็ดปวกน้ำแกงเฮ็ดปวกขาว
อืม
บ่อยากหอมนะ
บ่แซ่บเนาะว่าไง เอาตรงเลย
บ่อยากหอม
แล้วก็บ่บ่มีคนอยากกินปานใดนะเห็ดปวกอะ อ่า
มาคุมื้อเฮามาผัดบ่อึดดอกอยากเฮ็ดนะ
เอา มีอยู่บ่อยากเห็นมานี่
มี ต่อเฮาก็ยังสุมบ่เบิด
อ๋อ
มาว่านนี่ก็เฮาก็เอาเห็ดข้างเออข้างมักบวบแล้วก็เอามาตัวให้มาปลูก
อืม เอาเวียนมาได้ไสน่ะ
เบี้ยมาแต่บ่อนผัวเฮ็ดเบี้ย
คือเฮ็ดได้
โดย
เอา
ผัวเอามาให้
ของเฮาดอกปลูกไปเฮือนโดดมีอยู่สองต้นงัวกัดแล้วกัดอีก
เบิดเลย
ยังอยู่หนึ่ง
บ่
<laughs> เนี่ยก็ออกเมื่อได้เนาะ
โดย
เพราะว่าค่ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าฝนตกฝนดินค่ำแล้ว ให้เราฝนมันหยุดแต่ช่วงหนึ่งมากินนี่ตกเปะๆเปะๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อวานนี้หาโมงหาโมงครึ่งใกล้ครึ่งแล้ว
อืม เมื่อวานนี่ก็มาเนาะ
มาคุมือ บอกกับบ่แม่นคุมือสองสามมือขึ้นหลังแหน่เฮาบ่ได้มาเฮาคาไปหาเงิน
อืม
ไปไปไปหาเก็บเล็กเก็บลา
เจ้ายังไปเก็บเด็กอยู่บ่
โดย
อะไรเท่าไหร่นะไปเก็บเด็ก
อันสุดวางได้นี่เฮาไปบ่ทันเขาไปนำหลังเขาสามสี่แม่ลูกได้อยู่เงินแสนปลาย
เบิดมื้อบ่
ก็บ่แม่นเบิดมื้อแล้วเพิ่นถอกอีเพิ่นถอกแล้วเฮาจะไปเด้
อ๋อเพิ่นถอกเรื่อยอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่เฮิงๆถอกเทื่อหนึ่ง เดือนเดือนหนึ่งคำว่าถอกเดือนหนึ่งแล้วมีอยู่ห้ารถสิบรถพู้นแหละ
โอ้โอ้หลายเด้เนาะ
แม่นแต่ว่าคนหลาย คนหลาย
อ๋อ ดวงไผดวงมัน
แม่น
พี่น้องเอ้ย
เฮาไวเฮาก็ได้หลายเฮาช้าเฮาก็ได้น้อย
แม่น หนักหลายก็บ่ได้เนาะ
แม่นแต่ว่าเฮาบ่ไหวมันใหญ่
อืมเพิ่น
แม่นมันมีสารเคมี
เฮาไง่เงินออกอันนี้ออกเนาะโอ้สารเคมีหลายเลยบาดมือนี่พี่น้องเทื่อเหล็กนะ
อันแล่นไปมื้อนะ อันผลิตขี้หินมันลำบากตีน
อืม
อันสารเคมีเวลาหลดเขาถอกจากลงมาแล้วมันไงกุนคือบ่เห็นฮอดคน
แม่นบ่
แม่น
มัน มันเป็นขี้เหล็กนะพี่น้องขี้เหล็กที่ ที่เขาบ่ได้ใช้งาน
แม่น
แล้วเขาก็
แบบอัน
แล้วเขาแล้วก็ขายเข้าโรงงานเขาคือเก่าแม่นบ่
แม่นเขามาเลือกมาสอบให้เขาค่ะสิว่าล่ะ
<laughs> เอ อ
แบบอันนี้เด้แบบคือเขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วเขามาต้อมไว้ต้อมไว้แบบขี้เหนื่อยแล้วเขามาต้อมไว้ต้อมไว้
อืม
ฮอดยามมันเขาสิอนามัยเขาก็ตักขึ้นใส่รถ ชอบปิแล้วตัวเขาต้อมไว้ค่ะ บ่ว่าตาเล็กครบสุด
เจ้าเคยเห็นบ่โรงงานเพิ่น
ก็เห็นใกล้ๆกัน
ในในเพิ่นน่ะ
แต่เราบ่ได้เคยเข้า
อ๋อมันเป็นจั่งใดบ่ยาวก็บ่
มีแต่แนมเห็น
บ่ยาวก็บ่เคยเห็นจักมันดอมออกมาแบบใดนะพี่น้องเป็น อ่าเหล็กเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ตมันติดมากับอิหยังจักอิหยังเป็นอิหยังแล้วเขาเขามาบดใหม่แล้วเขาก็ไปบดใหม่ตีใหม่เนาะ
แม่นชอบปิ
อ่า
เดี๋ยวเขาสิว่าไปเฮามาเลือกแยกให้เขาหั่นนะ
อืม
แล้วก็ไปขายให้เขาคือเก่า
จ้าๆๆไปซะมีแต่เราสิออกเดินทางป่าก่อนเด้อซั้นเนาะ
โดย
มีแต่ว่าสิเอาขนมให้อีหล่าก่อนกินอยู่บ่ขนม ใหญ่แล้วก็ยังกินขนมอยู่เนาะ <laughs> ว่าหยอกสิไปๆๆมานำละบ่าวไปมา อ่า เนาะ สิแล่นเข้าไปวัดต่ออีกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปอ่า สำนักสงฆ์เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปวัดไปวาอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่า เยี่ยมยามถามข่าวทั้งแม่น้องนิงพี่น้องเอ้ย คือเก่าแซ่บอยู่บ่หลายขนมนี่นะเราว่าซื้อมานะมันมันนัวๆเนาะ
ได้บ่าวยาว
โดยมันนัวๆกรอบๆบ่
โดย
อ่าเคยกินอยู่มักแซ่บๆพี่น้องไปซะบัดนี้ ค่ำแล้วสบายดี
สบายด
เจ้า
ี
ไปเลยไปป้าก่อนเด้อ โดยโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องกันมิแต่บ่ยาวสิขอจบคลิป ปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อโดยโดยอ่าเออแล้วก็ยังเริ่มต้นใหม่พี่น้องเนาะครอบครัวนี่เนาะเอาถ้ามีพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะอยากอ่าช่วยเหลือเราก็ติดต่อสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยังบ่ทันมีมีดินกับมีเสาจุดเริ่มต้นเพิ่นพี่น้องในตอนนี้เนาะเอาไปก่อนพี่น้องสฝากใส่ก็ได้กดแชร์ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามา ติดตามนะครับส้มคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเด้อขอบคุณขอบคุณหลายที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะไปก่อนสบายดี